สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชรินทร์รักษาเพชร กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ห้องหนึ่ง เลขที่ สิบหก ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอกระเป๋าบูรณาการ เรื่อง ภาษาลีลาคีตะประวัติศาสตร์ไทยค่ะ จุดประสงค์ครั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้รับความรู้และรู้ถึงความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งจะทำให้เราทราบถึงความเป็นมาของชนชาติและตระหนักถึงความเสียสละของบรรพบุรุษ กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีอันยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีความเจริญทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม มีพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ ห้า ราชวงศ์ ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม ไม่มีภูเขา มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงดำริให้ขุดคูเชื่อมแม่น้ำทั้งสามสาย เพื่อเป็นปราการธรรมชาติ และป้องกันข้าศึก กรุงศรีอยุธยาเคยเสียกรุงถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เสียกรุงในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง และเสียกรุงครั้งที่สองในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และในวันนี้ยังมีการแสดงเพลงปลุกใจในบทเพลงเราสู้มานำเสนอ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านช่องเมืองกรุงเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ทุกคนคะ รู้ไหมว่าการรำก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง อย่างเพลงที่เรารำในเพลงเราสู้ เริ่มต้นเป็นการย่ำเท้าอยู่กับที่พร้อมแกว่งแขนไปตามลำตัว ก็ถือว่าเป็นการวอร์มร่างกายอย่างหนึ่งค่ะ การหมุนข้อมือเป็นการบริหารข้อมืออย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ และในวันนี้นอกจากได้รับความรู้จากประวัติศาสตร์ไทย ได้รับความสนุกสนานจากการรำ ยังได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจากการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ วันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ